ต้องยอมรับ เทคโนโลยีของญี่ปุ่นก้าวหน้าจริงๆ ใครจะคิดว่าวันหนึ่ง แว่นตาเล็กๆ จะมีฟังก์ชันที่ใช้งานได้ขนาดนี้ แว่นตาออโต้โฟกัสของญี่ปุ่นและเกาหลีที่ฮิตมาก มองไกลมองใกล้ได้ในอันเดียว ใส่แล้วดูเด็กลงและมีเสน่ห์ ดูดีจริงๆ ใช้ได้ทั้งชายและหญิง ถ้าจะถ่ายก็ถ่ายแว่นนี้เลย
อย่าบอกนะว่าซื้อแล้ว คุณอาจจะไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำ ถ้าซื้อที่ร้านค้าปลีก มันจะแพงมากๆ ลุงป้านาอาที่เข้ามาดู วันนี้ฉันแนะนำแว่นตานี้ ถ้ามีใครบอกว่าไม่ดี กลับมาหาฉันได้เลย แว่นตาธรรมดามองไกลไม่ได้ ถอดใส่แล้วเวียนหัว ดังนั้นเราจึงพัฒนาแว่นรุ่นอัปเกรดนี้ แว่นตาอัจฉริยะ 2 ฟังก์ชัน ใช้เลนส์ปรับโฟกัสอัตโนมัติ มองไกลมองใกล้ได้ในอันเดียว ที่น่าทึ่งคือ แว่นนี้ยังกันแสงสีฟ้าและรังสี ทนทานต่อการขีดข่วน ใส่นานๆก็ไม่เวียนหัว วันนี้ส่งตรงจากโรงงานถึงบ้านคุณ ไม่มีคนกลางกินกำไร ไม่ชอบก็คืนได้ ไม่ดีใช้ก็คืนได้ มีความมั่นใจขนาดนี้ ลุงป้าน้าอาทุกคน ฟังให้ดี วันนี้ฉันแนะนำแว่นอัจฉริยะรุ่นอัปเกรดนี้ ไม่เหมือนแว่นทั่วไป ไม่ใช่แว่นออโต้โฟกัสคืนเงินเต็มจำนวน ซื้อแพงกว่าคืนเงินเต็มจำนวน มีความมั่นใจขนาดนี้ แว่นออโต้โฟกัสรุ่นอัปเกรด ไม่ว่าจะอ่านหนังสือเล่นมือถือ หรือขับรถเดินถนน อันเดียวก็พอ ไม่ต้องถอดใส่แว่นอีกต่อไป เลนส์ชัดเจนกันแสงสีฟ้า ปกป้องดวงตาของเราจากแสงสีฟ้า ไม่เลือกหน้าตา ใช้ได้ทั้งชายและหญิง ใส่แล้วมีเสน่ห์ ดูเด็กลงไปไหนก็มีหน้า คุณภาพไว้ใจได้ เราสัญญาว่าสิ่งที่เห็นในวิดีโอคือสิ่งที่คุณจะได้รับ เพื่อนๆที่ชอบ คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อสั่งซื้อได้เลย